สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ ทุกคนครับวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของแชมป์โลกนะครับแชมป์โลกคนล่าสุดของเรา Max Verstappen จาก Red Bull Racing จริงๆแล้ว2สมัยที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นนะครับบางสิ่งบางอย่างที่แชมป์โลกชาวดัตช์ผู้นี้นั้นก็อาจจะมีความเปลี่ยนไปนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่เป็นแชมป์โลกแล้วแล้วก็ตอนที่ยังไม่เป็นแชมป์โลกนะแล้วก็ในล่าสุดปีนี้ก็มีถือว่าเป็นความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับที่จะมีโอกาสป้องกันแชมป์โลกได้อีกครั้งแล้วก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นแชมป์โลก3สมัยติด แม้ว่ายังคงเหลือการแข่งขันอยู่อีกหลายสนามนะครับแต่เส้นทางมันก็เริ่มที่จะเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็ <coughs> ชัดเจนนะครับว่าถ้าเราจะมองหาใครสักคนว่าจะมีนักแข่งนะครับจากทีมไหนคนใดที่มีโอกาสได้ต่อกรกับ RB19 นะครับกับ Verstappen เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในทุกสนามที่ผ่านมา จะมีอยู่ก็คงจะเป็นเซอร์คิโอ เพเรสเพื่อนร่วมทีมแต่เพเรสก็ไม่ได้ว่ามีความนิ่งอะไรที่มันพอที่จะมาลุ้นได้ทุกสนามซะเมื่อไหร่ถูกไหมดังนั้นในตรงนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะต้องยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการที่จะลุ้นนะครับแชมป์โลกในปีนี้อีกตามเคยนั่นแหละแต่สิ่งที่ผมบอกว่ามีความเปลี่ยนไปนะครับเมื่อเทียบกับ ตอนที่เป็นแชมป์โลกแล้วกับตอนที่ยังไม่เป็นเนี่ยคือลีลาการขับสไตล์ character ในสนามที่ ถ้าเราจะพูดถึงนะครับจะมีใครสักคนหนึ่งถามขึ้นมานะฮะว่า ในภาพจำในนิยามของคุณ นักแข่งชาวดัตช์ผู้นี้นะครับ Max Verstappen เนี่ยเขาเป็นยังไง ผมเชื่อว่า 70-80% ขึ้นไปจะมองว่าเขาขับได้บู๊แหลกลานเลยนะครับขับได้เกลี้ยวกล่อมได้มันนะฮะจังหวะสุ่มเสี่ยงจังหวะอะไรนี่โอ้โหนะแบบว่า งัดได้จัดได้ไม่มีกั๊ก แน่นอนนะครับว่า FC เขา ในอีกมุมหนึ่งก็คงจะชอบการแข่งรถโดยเฉพาะ F1 มันจะต้องบู๊แหลกลานในแบบนี้จะไปขับหน่อมแนมจะไปอะไร มันก็จะดูไม่เร้าใจไม่สนุกดังนั้นสไตล์การขับแบบนี้แหละนะครับที่มันเป็นเครื่องหมายการค้าที่ควรจะมี แต่ในอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะมองว่าโอ้นะครับขับแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงเกินไปไหมหลายครั้งหลายคราวมันก็อาจจะแบบว่าเกินเลยไปหน่อยหรือเปล่าก็แล้วแต่เราจะมองเข้าไปมุมไหนแต่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่คงจะบอกว่าบูดุดันเนี่ยนะฮะมาเป็นแบบว่าอันดับต้นๆกันเลยทีเดียว ตอนที่เราได้เห็นเขากำลังไล่ล่าแชมป์โลกอยู่กับ Mercedes ของทันเซอร์ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นก็คือโอ้โหแบบว่างัดกันไม่ว่างัดกับทันเซอร์คนเดียวหรอกจริงๆมันก็มีโอกาสงัดกับหลายๆคนที่นะครับที่ผ่านมา ในช่วงนั้นนะครับในช่วงประมาณสัก3ปี4ปีย้อนหลังไปเนี่ยเกรี้ยวกราดมากๆใช่ไหมล่ะแต่พอมาในตอนนี้นะครับมันก็ถูกตั้งคำถามว่าที่เปลี่ยนไปนะครับมันเพราะอะไรอย่างไร ส่วนหนึ่งก็คงจะมองนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความได้เปรียบที่มีอยู่ในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ ทิ้งระยะห่างจากทีมอื่นเนี่ยโดยชัดเจน ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับนักแข่งกันเองเนี่ยเขาก็มอง George Russell นะครับก็มองว่าเวอร์สตัปเปนก็เปลี่ยนไปจริงๆ ความเกรี้ยวกราดความดุดันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อเทียบกับตอนนี้ตอนที่เขาเป็นแชมป์โลกแล้ว จอร์จมองว่าประเด็นหลักๆก็คืออยู่ที่เรื่องของรถแข่ง RB19 นั้นมันทิ้งห่างจากคนอื่นเขาชัดเจนนะครับดังนั้นก็คือมันก็ไม่มีความ อะไรจำเป็นอะไรนะครับที่แม็กซ์เนี่ยจะต้องไป เกรี้ยวกราดจะต้องไปบู๊ไปดุดันอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ใช่ไหมฮะขับแบบชิวๆกันไปอย่างเงี้ย ความกดดันอะไรต่างๆมันก็หายไปเยอะเหมือนว่ากลุ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ control ทุกอย่างอยู่ในมืออยู่แล้วง่ายดายแล้วในตรงนั้น แต่ <coughs> จอร์จก็เล่าให้ฟังนะครับทวนความหลังให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขากับแม็กซ์เนี่ยก็แข่งขันกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะตั้งแต่ปี 2011 ตอนนั้นก็คือลงแข่งโกคาร์ทหรือลงแข่งรายการรุ่นเยาวชนรุ่น junior อะไรต่างๆมาอย่างเงี้ยนะฮะ คือเราอาจจะมองว่าจอร์จอาจจะแข่งขันมากับ อัลบอนกับ แลนโดนอริสอย่างเงี้ยแต่นี่คือแข่งขันกันมาก่อนสิอีกนะจอร์จเล่าไปเนี่ยคือ แข่งลงแข่งกับ Max Verstappen ลงแข่งกับใครบ้างชาร์ลเลอแคลร์เงี้ยแล้วก็เอสเตบานโอคองอีกคนนึง แต่มันก็จะมีความต่างอยู่คือ ถ้าเทียบกับนักแข่งที่เป็นอังกฤษด้วยกันแต่ทุกคนก็จะทราบกันดีหมดนะครับจอร์จบอกทุกคนจะทราบอุปนิสัยทราบ character นะครับความเสี่ยงการ ต่อสู้กันในสนามเนี่ยทุกคนเหมือนมันรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะมันแข่งขันกันมานานอ่ะ ร่วมๆกินระยะเวลา10กว่าปีแล้วฮะ12-13 ปีอ่ะ ที่ว่าอยู่ในวงการอย่างเงี้ยนะครับต่อให้มีประเด็นที่จะต้องปะทะที่จะต้องอะไรกันยังไงกันบ้างเนี่ยแต่ทุกคนก็นะครับต่างก็เหมือนรู้ไส้รู้พุงกันดีประมาณนั้นนะจอร์จเล่าครับ แต่จอร์จก็บอกนะครับว่า นักแข่งต่างชาติมันก็จะเป็นอีกมุมนึง แต่ถ้าเป็นอังกฤษเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ อย่างที่อังกฤษนี่ก็คือก็จะลงแข่ง กับอัลบอนนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอน แล้วก็แรนโดนนอริสเนี่ยเขาจะมองว่าอัลบอนก็จะเป็นนักแข่งที่เป็นนักแข่งรุ่นพี่ เอ๊ะรู้สึกอัลบอนจะอายุมากกว่าจอร์จ2ปีมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ2ปี แล้วก็แรนโดนนอริสก็จะเป็นนักแข่งที่เป็น รุ่นรองลงมาแต่ก็ทั้งหมดทั้ง3คนนะครับก็ได้ลงสนามได้ต่อสู้ได้อะไรกันแล้วก็เหมือนอยู่ใน ก๊วนในแก๊งเดียวกัน แล้วก็มิตรภาพมันก็ยังดีกันมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ แต่ทีนี้ย้อนกลับมานะครับที่จอร์จบอกนะมันก็ชัดเจนนะฮะว่า <coughs> จะไปเอาความกดดันมาจากไหนยังไงฮะใช่ไหมถ้ามันเป็นไปในแบบเนี้ย แต่จะว่าไปแล้วจอร์จเองก็มีประเด็น กับเวอร์สตัปเปนนะครับที่เราได้เห็นความเกรี้ยวกราดอยู่ครั้งหนึ่งที่บากูทุกคนจำได้ไหมฮะ มันเป็น ช่วงที่จอร์จเนี่ยเขาออกสตาร์ทแล้วเขาออกนำเวอร์สตาเปนไปได้แต่มันก็จะมีจังหวะการเบียดกันอะไร นะครับจังหวะการเบียดแล้วก็ถึงขั้นว่าก็แม็กซ์อาจจะอุทานนะครับตามสไตล์นั่นแหละผ่านวิทยุมาให้เราได้ยินนะครับตุ๊ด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 อยู่บ้างอะนะ แล้วทีนี้หลังจากจบการแข่งขันนะครับที่ parc fermé เนี่ยก็คือจังหวะที่ ทุกสองคนเขามา จะเรียกว่าปะทะคารมก็ไม่ถึงรุนแรงขนาดนั้นนะครับแต่แม็กซ์ก็สบถคำด่าออกมานะครับแล้วก็พูดอะไรกันนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่มันก็เป็นเราอาจจะเห็นเนี่ยอาจจะเป็น น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะครับตั้งแต่เขาคว้าแชมป์โลกมาแล้วเขามีท่าทีมีความเกรี้ยวกราดในแบบนั้น จอร์จก็เสริมต่อนะครับว่าสิ่งที่ทำให้แม็กเขาเปลี่ยนไปนะครับเขาไม่จำเป็นต้องไปบู๊ไปดุดันอะไรนะเพราะรู้ว่า คือ ต่อให้ถูกแซงไปเนี่ยแม็กซ์ก็ไม่ได้ว่ากลัวอะไรเพราะว่าก็ต้องยังไงก็เอาคืนอยู่ได้อยู่ดีอ่ะไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือมันชัดเจนเลยนะครับก็คืออย่างรถของเขาอย่างเงี้ย Mercedes กับตอนจังหวะที่เขาแซงเนี่ยคือใช้เวลาตามแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหรือแม้กระทั่งท่านเซอร์อย่างเงี้ย ใช้เวลาตามแค่แป๊บเดียวก็โอ้ยนะครับหนีไปเนี่ย หันมาอีกทีนึงอ่ะจอดตูดจอดท้ายกันไปเรียบร้อยกันแล้วทีนี้ อาจจะมีหลายคนนะครับที่ผมเสริมประเด็นนี้ให้แล้วกันนะครับประเด็นเรื่องว่าอาจจะมีหลายคน จะหลายคนไม่รู้ว่าอาจจะมีบางคนที่ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้ามันทุกอย่างมันชิลเกินไปในแบบนี้แม็กซ์จะหมดนะครับหมด passion หรือเปล่า คือการแข่งขันเนี่ยนักแข่งที่เป็นระดับหัวแถวระดับแชมป์โลกก็จะมีความรู้สึกมี moment หนึ่งนะครับที่คล้ายคลึงกันนะผมว่าฮะ ก็คือ ความท้าทาย ยิ่งเจอคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ยิ่งเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าท้าทายความยากเย็น มันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับท้าทายความสามารถของตัวเองเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ ชัยชนะ หรือว่าความสำเร็จนั้นนะมันยิ่งหอมหวานมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามันแบเบอร์ในแบบนี้เนี่ยแม็กซ์จะหมด passion ไหมฮะ จะบอกว่าโอ้แต่มันเบื่อหน่ายเหลือเกินเว้ยอะไรเงี้ยจะมาตั้งที่อายุยังน้อยอยู่เนี่ยอาจจะ ยังไงล่ะเหมือนพอหมดความท้าทายหมดไฟไปเพราะว่าไม่มีคู่แข่งไม่มีอะไรที่มันแข็งแกร่งขึ้นมาวัดได้เลยเนี่ยหรือเปล่า เพราะว่าประเด็นหนึ่งที่ จะอ้างอิงจากเรื่องนี้ได้นะจะเชื่อมโยงกันได้เนี่ยคือความเห็นของแม็กซ์ก่อนที่สนามล่าสุด จะนะครับจะแข่งขันกันไปนะครับประมาณน่าจะ3สัปดาห์ก่อนมั้งฮะก็คือ เหมือนเขา พยายามที่จะส่งสารไปถึงเพื่อนร่วมทีมครับก็คือเซร์คิโอ เพเรสเนี่ยว่า เขาก็อยากให้เพเรสเนี่ยโชว์ผลงานได้แบบว่าขึ้นมา กดดันนะครับ ขึ้นมาทำผลงานในระดับแถวหน้าให้มันได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นเหมือนเพเรสเขาจะผิดพลาดมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะแล้วก็หายไปไง แล้วก็มา ก็เพิ่งจะมาดีในสนามที่ผ่านมาก็คือออกสตาร์ทใน grid ที่ 17 แล้วก็ไล่ขึ้นมาในลำดับที่ 4 เนี่ยแต่เหมือนเวอร์สตัปเปนเขาอยากจะเห็นนะครับว่าโอเคนะครับประสบกันเลยคู่กันเลยหรือว่าได้ต่อสู้ คือเราอาจจะมองเป็น2มุมนะครับเราอาจจะมองมุมหนึ่งถ้ามองในด้านที่ผมเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมเล่าคือ เขาอาจจะมองว่าตอนนี้มันไม่มีใครนะครับที่จะมาสู้เขาได้แล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะมันเหลืออยู่คนเดียวคือเพเรส ดังนั้นก็คือถ้า เพเรสหายไปอีกคนนึงเนี่ยเขาก็จะเวิ้งว้างก็จะบอกโอ้โห มันไม่สนุกอ่ะใช่ไหมล่ะ มันแสดงความเบื่อหน่ายออกมาหรือเปล่าถ้าเป็นเคสนี้ใช่ไหมก็เลยอยากจะให้เพเรสเนี่ยขึ้นมา แต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะครับที่ไม่ได้ไปคิดลึกเกินไปอาจจะหวังดีกับเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละคืออยากจะกระตุ้น ประมาณว่าเพเรสอาจจะดูแบบว่าบงๆไปในช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับก็คือตั้งแต่ที่โมนาโกไปแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะแบบว่ามีส่วนในการที่จะจุดไฟเพื่อนร่วมทีมหน่อย นะครับได้แบบว่ากลับมานะครับสู่หัวแถวได้อีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนั้น ก็คือก็อยากจะให้เพเรสได้ มีเขาเรียกว่าอะไรนะอนาคตนะครับอยู่กับด้วยกันเนี่ยไปนานๆอะไรทำนองนั้นนะครับคืออยากจะให้มีผลงานที่มันดี นะครับก็แล้วแต่จะมองนะแต่ ในตอนนี้นะครับมันก็คงจะไม่เกินจริงหรอกนะครับที่ผมเอ่ยไปในต้นคลิปนะครับว่า เวอร์สตัปเปนนั้นมีโอกาส นะครับแม้ว่ายังคงเหลือการแข่งขันอยู่อีกยาวนานนะครับ10 กว่าสนามก็ตามเนี่ย แต่ในเมื่อมันไม่มีทีมไหนนะครับที่ทำรถได้คู่คี่สูสีเนี่ย มันก็ยากนะครับที่เราจะมองว่าอุปสรรคมันอยู่ที่ตรงไหนบ้าง ถ้าเราจะไปพึ่งไสยศาสตร์สิ่งที่มองไม่เห็นว่าอ้าวเดี๋ยวรถก็พังเดี๋ยวก็ไปถูกำแพงเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ครับ คือเราไม่ได้ว่าอวยกันเกินจริงเกินเหตุหรอกโอกาสจะมีมันก็มีอยู่นะครับแต่ ถ้าถามว่าคนอื่นมันก็พอกันนั่นแหละถูกไหมว่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาสู่ตัวเองเนี่ย แต่ในเมื่อรถมันได้เปรียบไปในแบบนี้คือต้องยอมรับนะครับว่า F1 เนี่ยหรือแม้กระทั่ง MotoGP เองนะครับก็คือความพร้อมของรถความพร้อมของทีมเนี่ยมันสำคัญฮะ อย่าง MotoGP ถ้าย้อนหลังไปในสัก4 ปี 5 ปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ทีมรองนี่แทบจะไม่ได้เกิดเลยนะฮะ มันจะสู้กันอยู่แค่นับหัวกันได้เลยอย่างเงี้ยถูกไหมฮะทีมไหนใหญ่นะครับมีงบประมาณเพียบพร้อมมีอะไรต่างๆมันก็แบเบอร์ แต่ทุกวันนี้เราได้เห็นไหมใครที่ติดตาม MotoGP จะชัดเจนใช่ไหม MotoGP เนี่ยว่า นักแข่งทีมรองยังคั่วแชมป์โลกได้เลยตอนนี้คือคั่วแชมป์โลกอยู่นะเนี่ยแต่จะได้เป็นแชมป์โลกหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึง คือทีมรองกับทีมใหญ่เนี่ยตอนนี้สู้กันฮะสู้กันแบบสูสีกันเลยล่ะ แต่ในส่วนของ F1 มันก็ไม่ใช่นะครับมันอาจจะไม่เหมือน MotoGP แล้ว ก็อย่างถ้าเรามองว่าเรื่องของ Red Bull มีโอกาส ที่ดีกว่าก็คือเป็นใน Red Bull และทีมอื่นก็เห็นไหมยิ่งเป็นทีมเล็กนี่ยิ่งแล้วใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า MotoGP เนี่ยมันมีโอกาสที่นักแข่งที่เก่งที่สุดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ที่บาดเจ็บพอบาดเจ็บแล้วความเก่งของคุณก็ไม่มีค่าเมื่อคุณนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลเมื่อคุณนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้าน แต่ F1 เนี่ยโอกาสที่มันจะไปพลาดพลั้งจนเจ็บหนักพักยาวเหมือน MotoGP มันแทบไม่มีครับ ระดับ ความเสี่ยงในตรงนั้นมันต่างกันเยอะ ดังนั้นเมื่อวัดจากเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งอย่างไล่เรียงกันมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เวอร์สตัปเปนจะเพลี่ยงพล้ำ หรือว่ามีใครขึ้นมาหรือว่าอะไรเนี่ยมัน ก็น้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับ MotoGP ถ้าเทียบกับรายการอื่นมันจะเห็นภาพชัดเจนแต่ถ้าเอาไปเทียบกับ F1 ด้วยกันนะครับไปมองถึงอดีตใส่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนเท่าไหร่ ถูกไหมฮะแต่นั้นมาในตรงนี้ ก็คือการที่มันผูกขาดกันเกินไปเนี่ยบางทีเวอร์สตัปเปนเขาก็อาจจะมองว่ามันก็ทำให้มันน่าเบื่อจริงๆแหละนี่มันก็ส่งผลนะส่งผลกับภาพรวมกับโดยรวมนะฮะกับ คนที่ดูใช่ไหมล่ะ F1 คือพวกเรามองผ่านหน้าจอถ้าใครที่เชียร์คงจะมองว่าแบบนี้ดีนะครับเราก็ทุกคนก็ต่างหวังว่านักแข่งที่เราชอบเราโปรดปรานที่สุดเนี่ยจะประสบความสำเร็จที่สุดในแต่ละสนามถูกป่ะแต่ถ้าไม่ได้เชียร์ Red Bull ไม่ได้เป็น FC ของ Verstappen ก็จะโอ้ผูกขาดจังเลยน่าเบื่อจังเลยเมื่อไหร่คนนี้จะขึ้นมาเมื่อไหร่คนนี้จะขึ้นมาใกล้เคียงอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะมีความต้องการที่จะนี่กันไปแต่ใดๆแล้วผมมองนะครับว่า ก็อยู่ที่ผู้จัดนะว่าเขาจะมองว่า มันพอที่จะสร้างความเสียหายในเชิงธุรกิจได้มากเพียงใดกับการผูกขาดในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นไปก็คงจะต้องเตรียมแผนนะครับว่าจะมาดึงให้ แฟนๆนะครับทั้ง นอกจออย่างพวกเราหรือว่าจะในสนามนะครับเนี่ย จะสามารถที่จะแบบว่าให้ความสนใจกันมากขึ้นหรือเปล่าอย่างที่ MotoGP เขาแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มรอบ sprint ไม่ใช่เพิ่มต้องบอกว่าจัดรอบ sprint ทั้งหมดเลย20 สนามเนี่ยมี sprint race หมดเลยอะแต่ F1 นะเขาจัดกันแค่ 5-6 สนามใช่ไหมครับ ดังนั้นประเด็นนี้ก็อาจจะถูกเรียกว่าเอามาพิจารณาเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนรอบ sprint race หรือเปล่านั่นก็อยู่ที่การประเมินนะครับ ว่าหลังจากเสร็จสิ้นในฤดูกาลนี้ไปนะครับว่าการไร้เทียมทานของ Red Bull ของ Verstappen ในยุคนี้เนี่ยมันเพียงพอนะครับที่จะทำให้ผู้จัดหรือว่า FIA เนี่ยเขาจะมีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงนะครับ อะไรใหม่ๆหรือเปล่าเพื่อที่จะเรียกว่าให้มันฮอตฮิต ให้มันน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับให้มันคงที่นะครับโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับเพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างกับนะครับประเด็นของจอร์จและก็บทวิเคราะห์ของผมในเรื่องที่ว่าแชมป์โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปทำไมถึงเปลี่ยนไปครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ